มีปัญหาจริงไหมในแข่งอยากคุยกับพวกพี่มารีก่อน
ฝั่งเวทร้องก็ไม่ได้นะทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะสงสัยในซ้อมตีไม่ออกด้วย
ใช่ ความกดดันมันแตกต่าง
วันที่ LK แพ้ SMD หลายๆคนก็มอง SMD แชมป์นะถามว่าเป็นไปได้ไหมที่เสียไม่ได้จะได้ 4-0 ก็เป็นไปได้หมดนะ เฮ้ยตั้มเวทจะพูดแล้วปิดเพลงแล้ว
เอามาผมพูดรอบเดียวนะ
มาแล้วรอบเดียวนะฟังนะ
อืมอืมอืม
มุมมอง JK
เรื่องแข่งใช่ไหม ที่เป็นประเด็นอะตอนเนี้ย พูดรอบเดียวนะครับ
รอแป๊บนึงครับน้องน้องโฟกัสในการตีก่อนนะแป๊บนึงนะ
คือถามว่าโอ้ยเหี้ยถามว่ามันมีปัญหาจริงไหมในแข่งอะไรแบบเนี้ยมีจริงแต่ว่าเรื่องอะไรเดี๋ยว ก็รอดูดีกว่าครับ ขอไปคุยกับพวก พี่มาลีก่อน
นั่นไงตั้ม
อย่างที่บอกว่าเราเพื่อฟังที่
ฝั่ง
คุยกับแบบ
เนี่ย
เรา
หลายๆฝ่ายอ่ะ ส่วนใครจะมองผมแบบร้องอะไรเงี้ยก็ ตามนั้นได้แต่ว่า ก็รอดูดีกว่าครับ
อืม
นี่คือมุมมองของ JK นะ
ขอคุยกับหลายๆฝ่ายก่อนเพราะพวกพี่มาลีเขาไอ้นี่เว้ย เขาไปเที่ยว
อย่างที่บอกรอเลยเนาะรอผู้ใหญ่
คือจะมองว่าเวทร้องก็ไม่ได้เนาะการแข่งขันมันมีสิทธิ์ที่จะสงสัยอยู่แล้วเนาะถ้ามันแบบมันมีภาพแนวนั้นอ่ะ
ไม่นานหรอกก็ คืนนี้ไม่ก็พรุ่งนี้
ถูก
ก็ต้องแบบ ต้องรอดูนะต้องรอดู
น่าจะค่ำๆป่ะพี่
วันนี้ไม่พูดก็รอเขากลับมาเนี่ยครับ
ป่วยไข่กล่องตัดไว้ไอ้เหี้ย
คือถ้าผมไม่พูดคนก็จะมองว่าผมร้องมั่วถูกไหม ถ้าผมพูดแล้วระเบิดออกไปแล้วเรื่องที่พูดอ่ะ มันเป็นความจริงอย่างเงี้ย ฝั่งนู้นก็เสีย คือผมอยากคุยกับพวกพี่มาลีก่อน ว่าแบบ หาทางออกกันก่อนว่า ทางออกที่ดีที่สุดอ่ะมันควรจะเป็นยังไง
รอไม่ไหวแล้วว่ะพี่บ๊อบ
ทำไมมันรอไม่หยุดเลยวะไอ้ตาต่อต่อยตาเฮียอะไรเนี่ยไอ้เฮียท่อตัดเวฟ110เฮียอะไรเนี่ย
ฮะพี่ไปได้ยินมาจากไหนผมไม่ได้ยินเลย
กูได้มันโดมาช่องกูไง
<laughs>
เออไอ้เฮียเอ้ย
เอาคุ้มเลยดิ
พอ
เจอ
2,000
เจอเกาะแดงอ่ะเกาะแดงเลือดหมู
คือจะบอกว่าฝั่งเวทร้องก็ไม่ได้นะทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะสงสัยนะเว้ย ถูกไหมล่ะตั้มมาสมมติมึงเคยสงสัยป่ะว่ารัฐบาลไทยเอ้ย ตั้มมึงเคยสงสัยไหมว่าในโรงเรียนแห่งหนึ่งมีการคอร์รัปชันกันหรือเปล่าอ่ะ
มันก็มีสิทธิ์อะทุกคนมีสิทธิ์อะพูดงี้ดีกว่า
เออ
ทุกคนมีสิทธิ์สงสัย
เอาสุพัฒน์พี่โดนเนี่ยช่วยพี่ด้วยเนี่ย
เอาได้ผมช่วย
ครับผม
พัดเนี่ยหน่อย
3 4เชี่ยหิวข้าวอ่ะพี่แม่งขี้เกียจแบบ
ตั้มอันนี้พี่อ่านได้ปะมันดูติดเล่นไปหน่อยแล้วแต่คนดูเขาโดนเน็ตมาจริงเขาบอกว่าตั้มไม่ได้มีอีโก้แต่ตั้มมีอีแก้ว
เพื่อ
คนเขาโดมา
มันไม่ค่อยรู้เรื่องอะเนาะเขาอะไร สักทีวะ
ธุรกิจเปิดแชทปกติเลย
ตั้ม
ผมอ่านไม่ทันอยู่ละ
แล้วคนดู
เปิดปกติเลย
ปกติอะแชทน่าจะไหลเป็นโคมโคมโคมอะ
ไม่คือ JK เขาก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยครับ คือจะไปว่าขอร้องก็ไม่ได้ครับ อันนี้คือถูกนะ
แกนี่ผมไม่ได้อะไรนะและไอ้รถบัสที่ไหน
ที่จะสงสัยครับ
ว่าแต่ว่ารถบัสไปไหน
เนี่ย
มาขับคันนี้ได้ไง
มันเกมภาพไม่ตรง
ทำไมชีวิตดูรันทด
ยังไงต้องมีสิทธิ์ที่จะสงสัยมันไม่ได้เหมือน
ไม่รู้แล้ว
มันไม่ได้เหมือนวาโลหรืออะไรแบบที่มันอาจจะดูง่ายง่ายกว่านั้นนะเนาะ
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสงสัยครับ
เนี่ย
แล้วพี่อาร์ตว่าไงอ่ะไม่ได้นะเว้ยอย่างเงี้ย
ผมว่าน่าจะต้องถึงรอถึงพี่คิงแล้วปะ
เพราะเมื่อกี้
เจอสารเร็ว
ว่าเหมือนกับว่า
ได้อยู่มีได้อยู่
เหมือนกับ JK ก็ต้องไปคุยกับฝั่ง
นี้ไม่ต่างกับ
ฝั่ง
ก็ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยมันจะปล่อยอะไรครับ ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ขับไปโตเกียวดิฟเลยอะ
รวยจ้ะพี่บอลเลนอยู่ไหมคะ
แต่ถามว่า SMD เก่งไหมผมมองว่าเก่งนะชุดเนี้ยโหดเลยนะไอ้ตั้มก็โดนมาอีกนะโหดด้วยนะ
อันนี้คืออะไร airdrop เหรอ
airdrop พี่ airdrop
ใช่
แล้วมันไม่ต้องกด warp เหรอ
warp ดิ warp ดิ
ตั้มก็โดนมาในซ้อมในอะไรก็เคยน่าเคยซ้อมมาเนาะ
โดนคิดซ้อมใช่โดนซ้อมก็รู้เลยว่าเซนนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
แต่มุมมองอ่ะ
สื่อได้ดีมีใครมีวะพี่ขอสมุดหน่อย
คนส่วนใหญ่จะมองว่า JK น่าจะแชมป์ไง
กัญชาขอสมุดหน่อย
โอ้
แต่ก็จะมีหลายคนที่มองว่า SMD แชมป์เหมือนกัน
กัญชาแมน
นั่นแข่งขันนะเนาะ
ได้ครับ
ใครเอาเพนบ้าง
ไม่ออกนะอย่างงี้
มาเลยครับมากินมาเลยครับผมมีอยู่
เอาจริงพูดมาถึงขนาดนี้ละ จะไม่พูดจริงๆหรอ สุดท้ายเกิดมาขนาดนี้คนดูก็คิดไปไกลแล้ว คืออย่างที่บอกครับทุกคนมันต้องลองจริงครับ
ตามที่น้องมันบอกแล้วเนาะเวทพูดไปแล้วนะเมื่อกี้
เวทเพราะเวทพูดเคลียร์นะเมื่อกี้พูดเคลียร์นะถือว่าเคลียร์นะแล้วก็ safe ด้วยนะ
ใช่
พูดเคลียร์แล้วก็ safe ด้วย
feel เหมือนรอสรุปจากพี่มารีกับอะไรให้ฟังอีกทีนึง
อันนี้ผมบอกว่า
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาไปเล่นระดับ
บอกเลยนะว่าคือการตัดสินใจแบบดีนะเป็นผู้ใหญ่นะไม่ใช่ว่าขึ้นมาแล้วแบบมึงใส่เลยนะตามเราแบบไอ้เหี้ยเนี่ยชัวร์ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งใช่แน่
ถ้าเป็นผมกับบางบอลอ่ะไม่แน่แต่วันนี้เขาแบบมีแบบ
professional อ่ะอันเนี้ยทุกอย่างมันมีขั้นมีตอนเว้ย
ช่วยผมด้วยดิเนี่ย
แล้ววันนี้น่าจะแบบวันนี้แหละทุกคนก็ต้องอดใจไว้คือวันนี้ทุกน่าจะได้ข้อสรุปทุกอย่างเนาะตั้มเนาะ
ใช่มันต้องรีบเคลียร์แหละไม่งั้นมันคาใจ
ยืดเยื้อเราไม่ดี
ไม่ได้
วันนี้แหละน่าจะได้ข้อสรุปทุกอย่าง
แล้ว
อ่ะเมื่อกี้รอปุ๊บอ่ะเดี๋ยวรอต่ออีกนิดนึง
คนน่าจะรู้เรื่องแล้วด้วยว่าพวกเราไม่ได้ปั่นอ่ะ
นั่นอันนี้น่าจะดูกันออก
เข้ามาหน่อยคอลินเฟิร์สว่ะเจอคอลินเฟิร์สว่ะ
อ๋อกดจอยพี่กดจอยกดจอย
เจอน้อยว่ะเจอน้อย
ไอ้ดอกหนึ่งหนึ่ง
ผมมองว่า safe นะครับผมมองว่าเวทพูด safe นะเมื่อกี้
ใครล้ม
คือถ้าไม่ safe นี่ออกอีกหน้าหนึ่งเลยนะ
ไม่มีล้มอ่ะ
ถูก
ขาแข็งเลยอ่ะ
ไม่พี่ว่าเองน่าจะล้มนะตอนเนี้ย
ไม่ล้มขาแข็ง
อันนี้คนดู
เขามาเยอะแล้ว
มันกล่าวหา SMD ครับคนที่ donate มันกล่าวหา SMD นะคือบางทีเนี่ย
ยอมล้มกันไง
ยอมล้มก่อนเหรอ
คือ
แล้วตอนก่อนแข่งพี่พูดว่าอะไรนะพี่
เห็นมีคนอธิบาย
คือซ้อมกับแข่งเนี่ย
ก่อนแข่งคืออะไร
ซ้อมกับแข่งเนี่ยวันแข่งจริงกับวันซ้อมเนี่ย
อะไรนะ
ฟอร์มการเล่นอ่ะบางคนอาจจะแบบ
อะไรอ่ะพี่พูด
อาจจะพีคตอนแข่งก็ได้ถูกไหมตั้ม
ใช่
ในซ้อมตีไม่ออกแต่ในแข่งแม่งแบบ
ความกดดันมันแตกต่างนะมันไม่เหมือนกันจริงๆนะทั้งแบบ มันต่างกันจริงๆนะ
มันต่างกันเว้ยคือเราจะไปมองว่าแบบในซ้อมโดนตบยับพอมาแข่งจริงแล้ว ตบเขาขาดเลยอะไรมันคนละเรื่องนะนี่
มันเสียของไหมอ่ะ
มันเกิดขึ้นได้อ่ะไม่น่าสงสัยเท่าไหร่ คือประเด็นหลักมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นมากกว่าผมว่า คืออ่ะผมจะพูดให้นะ วันที่แพ้วันที่ LK แพ้ SMD เนี่ย ทุกคนแบบ เอาเป็นว่า 60% ขึ้นไปแล้วกัน มองเป็นเสียงเดียวกันว่า JK เอ้ยว่า SMD แชมป์อ่ะ อันนี้พูดจริงนะเว้ยไม่ได้ปั่นนะนี่ของมุมมองของ LK นะ
เพราะจากที่ซ้อมเลยมันก็แบบรู้มือกันได้ถูกแล้ว
ซ้อมมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นตัวชี้วัดขนาดนั้นเว้ยคือแข่งจริงดิแข่งจริงนี่แหละคือตัวชี้วัด ไม่ผมไม่ได้ปั่นด้วยนี่คือพูดเรื่องจริงเดี๋ยวหาว่าเราแบบพูดไปเรื่อยนะ ผมพูดจริงถามอิงได้นะครับ หลายๆคนก็มอง SMD แชมป์นะ
ตกมาตายกันตั้งแต่เดาที่แบบว่ามันจะโดน LK กันหมดแล้วเอาถ้าพูดกันตรงๆอะนะ
ใช่
แล้วพอมันมาอย่างเงี้ยมันก็แบบทั้งที่ไปเอสเออะไรเอ่ยอะ พูดยากอ่ะ
เมื่อวานไอเทลแทงอะไรอ่ะเมื่อวานไอเทลแทงอะไร เห็นไหมล่ะ คือตอนนี้เรายังไม่ได้ข้อสรุปครับคือรอยังไงคืนนี้ผมว่าได้ข้อสรุปแน่นอนวันนี้นะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะ เพราะว่าวันยังไงวันนี้ก็ได้ข้อสรุปทั้งหมดแน่
ๆเขาไม่มาปล่อยลอยแล้วเพราะมันเรื่องค่อนข้าง
ไม่ใช่รายการไม่น่าปล่อยลอยแน่นอนแล้วยิ่งเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับรายการด้วยไม่มีทางปล่อยลอยอยู่แล้ว เชื่อใจในคิงอยู่แล้ว แต่ไม่อยากให้เอาการซ้อม ผลการซ้อมมาเคลมว่า
จะทำให้เป็นแชมป์
จะทำให้เป็นแชมป์มันไม่ใช่ครับไม่ใช่จริง อันนี้แบบพูดแบบเป็นกลางเลยว่ามันไม่ใช่จริง
เหมือนในแข่งหลายๆเกมมันก็มีให้เห็นจริงๆนะแบบ ในแข่งอย่างโหดอะไรเงี้ยเนาะ
ในซ้อมอย่างเก่ง
ในซ้อมอย่างอะไรเงี้ย
บางทีไปแพ้ในแข่งจริงเงี้ยมีนะเว้ย ถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องจริง รายการจะจัดการผมว่าเขามีวิธีจัดการอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเลยคนดู มีวิธีจัดการอยู่แล้ว คือผมว่าจะออกหน้าไหนตอนเนี้ยผมว่ารายการออตา มีวิธีรับมือหมดทุกหน้าแล้วตอนเนี้ย ต่อให้ผลจะออกมาเป็นแบบไหน คือจะบอกว่ากรรมการ จะกลางไหมผมว่ายังไงก็ต้องกลางอยู่แล้วตั้มเนาะคือคนดูอย่าไปมองว่าแบบว่า อตาก็ของ StarTown มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
โอ้ไม่จริงหรอกเหมือนกันก่อนหน้านี้ที่เขาแข่งมาตั้งเยอะ SMD หรือคนใกล้ตัวก็ไม่นี่นะ
ลองคิดในภาพนี้นะถ้าสมมติว่าเราลองคิดกลับกันนะถ้าสมมติว่า เขาจะทำอย่างนั้นอ่ะ มึงคิดว่าอีกแล้วครั้งต่อไปอ่ะใครจะเชื่อใจไม่มีนะเว้ย คนดูทีเป็นหลายหมื่นนะรายการเนี้ยมัน ต้องกลางอยู่แล้วครับอย่ามันผมว่าคนทำงานที่เขารู้อยู่แล้วว่า อันไหนใช่ไม่ใช่อ่ะ เขาไม่ใช่เด็กอ่ะไม่ใช่เด็กเล่น FiveM อ่ะคนที่มาเป็นกรรมการอ่ะคนทำงานอ่ะ JK อ่ะ มันจะเป็นไปได้เหรอพี่40ผมพูดจริงนะถ้าตัดภาพเอานะไม่วันนี้ไม่เอ้ย คู่เมื่อวานไม่ใช่ JK กับ เสียไม่ได้นะ สมมุติเป็นเสียไม่ได้กับ LK แล้วกันอะ ถามว่าเป็นไปได้ไหมที่เสียไม่ได้จะได้40ก็เป็นไปได้หมดนะ มันอยู่ที่มูดอารมณ์ในการแข่งตอนนั้นเลยนะ ใช่ไหมตั้ม
มันเกิดขึ้นได้หมดเลยอย่างที่ผมบอก
จะไปแบบว่าถือว่าวันนี้เล่นไม่ออกจริงอ่ะไอ้เหี้ยแล้วทะเลาะกันในทีมอีกอ่ะเขาดูเห็นภาพแค่ตอนเขาตีกันเนี่ย ไม่ได้ไปรับฟังบรรยากาศในทีมตอนที่เขาแข่งไง มันเกิดขึ้นได้หมดเว้ย นี่คือ ข้อคิดจากผมกับตั้มนะที่เรียกได้ว่าเป็น ผู้บุกเบิกวงการ FiveM เลยก็ได้อะทำให้ทุกคนได้เล่น FiveM กันจนถึงทุกวันเนี้ยอะ ผมจะตั้ม confirm ได้ว่ามันเกิดขึ้นได้จริง 40 อ่ะ มันเกิดขึ้นได้หมดแหละ
ไม่แต่พูดจริงนะสกอร์ในเกมหรืออะไรอะไม่ใช่ว่า JK แพ้ขาดแบบขาดจริงๆนะลองดูแต่ละ map หรือว่าแต่ละแมตช์
รูปแบบการเล่นอ่ะเนาะ
เออ
ข้างในอ่ะ
ข้างในเล่น map เอ้ยเล่นที่มัน no item กี่รอบวะสองมันมากกว่าหนึ่งรอบเพราะเท่าที่ผมจำไม่ผิด fight ตรงอ่ะ fight ตรง no ของอ่ะ มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ขาดร้อยอ่ะมันมีช็อต JK ชนะแบบไหลเร็วก็มีแบบไอ้ตรงด่านทะเลทรายอะไรเงี้ย
ถูกตั้ม แล้ว CMD ในแข่งใช้ได้ไหมผมอยากรู้ใช้ไม่ได้ครับจะใช้ได้ไงอ่ะ